ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของวิธีการย้ายทะเบียนบ้านออกจากบ้านหลังเดิมก็คือการย้ายออกจากบ้านหลังเดิมนั่นเองนะครับ สำหรับการย้ายทะเบียนบ้านออกจากบ้านหลังเดิมเนี่ยเจ้าบ้านก็จะต้องแจ้งย้ายภายใน สิบห้า วันนะครับในการแจ้งย้ายออกหลังจากย้ายออกจากบ้านหากไม่ดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนดมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทโดยเอกสารที่จะต้องใช้มีทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันนะครับก็ได้แก่สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สอง บัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้าน สาม หนังสือมอบหมายจากเจ้าบ้าน อันนี้ใช้ในกรณีที่ผู้แจ้งย้ายไม่ใช่เจ้าบ้านนะครับและ สี่ ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าบ้านกรณีได้รับมอบหมายนะครับ และบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ย้ายที่อยู่กรณีแจ้งย้ายที่อยู่ของตนเองนะครับนี่คือเอกสารที่จะต้องใช้นะครับสำหรับการย้ายทะเบียนบ้านออกนี่ก็มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากนะครับมีสามขั้นตอนเท่านั้น หนึ่งเนี่ยให้ไปยื่นเอกสารและหลักฐานต่อนายทะเบียนท้องที่ของทะเบียนบ้านเดิม สอง นายทะเบียนตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนและประทับคำว่าย้ายหน้าเอกสารที่ระบุไว้ สาม นายทะเบียนมอบหลักฐานการแจ้งพร้อมมอบเอกสารในการแจ้งย้ายเข้าต่อไปนั่นเองนี่คือวิธีการ ย้ายออกจากทะเบียนบ้านนั่นเองนะครับ